สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุญยธิดาทองบุญเรือง เลขที่ 22 วันนี้จะมาอัดคลิปอธิบายแบบฝึกหัด 12.1 ค่ะ ที่ 1 นะคะ เขาจะให้สูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะมานะคะ อันดับแรกนะคะ จะเขียนสูตรโครงสร้างแบบลิวอิสก่อนนะคะ มี C ทั้งหมด 2 ตัวนะคะ แล้วก็ O แล้วก็ C นะคะ แล้วก็ต่อไปเติม H ให้ครบ 4 ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสูตรโครงสร้างแบบย่อนะคะ มี CH3 O แล้วก็ CH3 นะคะ แล้วก็สูตรโมเลกุลนะคะ เป็น C2 H6 แล้วก็ O ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 2.2 นะคะ เขาให้สูตรโครงสร้างแบบย่อมานะคะ เริ่มจากเขียน CH นะคะ C ทั้งหมด 2 ตัวนะคะ 1 2แล้วก็ที่ปลายนะคะเป็น Cl นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น Cl เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ จะเขียนโครงสร้างแบบลิวอิสนะคะ มี C 2 ตัวนะคะ C แล้วก็ตรงนี้เป็น Cl แล้วก็เติม H ให้ครบ4เช่นเดียวกันค่ะ โอ้ยแล้วก็นับสูตรโมเลกุลนะคะ C มีทั้งหมด 2 ตัวนะคะ C 2แล้วก็ H 2นะคะ แล้วก็ Cl 2ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 เขาให้สูตรโครงสร้างแบบลิวอิสมานะคะ มี C ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 นะคะ มี C ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ก็เป็น 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ ต่อไปเขียนสูตรโครงสร้างแบบย่อนะคะ มี CH3 แล้วก็ CH2 แล้วก็เป็น CH2 มีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ก็วงเล็บ แล้วก็ C แล้วก็เป็น CH3 เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สูตรโมเลกุลนะคะ C มีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ แล้วก็ H นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 14 ตัวนะคะ ต่อไปข้อ 2.4 นะคะ เขาให้สูตรโครงสร้างแบบย่อมาเช่นเดียวกันนะคะ เริ่มทำจากสูตรแบบเส้นพันธะนะคะ มี C ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ 1 2 3 แล้วก็ที่ปลายเป็น NH 2 นะคะ แล้วก็ต่อไปเขียนสูตรโครงสร้างแบบลิวอิสนะคะ มี C ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ 1 2 3 แล้วก็ตรงนี้เป็น N นะคะ ต่อไปเติม H ให้ครบ 4 ค่ะ ที่ N มี H 2นะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปสูตรโมเลกุลนะคะ C มีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ แล้วก็ H 6 7 8 9 นะคะ H มี 9 ตัวนะคะ แล้วก็ N ค่ะ 6 7 8 9 นะคะ H มี 9 ตัวนะคะ แล้วก็ N ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ เป็นโครงสร้างแบบปิดนะคะ เริ่มต้นจากเขียนสูตรโครงสร้างแบบย่อนะคะ ตรงนี้ก็เป็น O เช่นเดิมนะคะ แล้วก็ลงมาตรงนี้เป็น CH นะคะ แล้วก็คราวนี้ฝั่งนี้ก็เป็น CH เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ขีดนี้ตรงนี้ แล้วก็ลงมานะคะ เป็น CH3 นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ต่อไปเขียนสูตรโครงสร้างแบบ Lewis นะคะ เริ่มต้นจาก O เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น C ตรงนี้เป็น CH นะคะ ลงมาตรงนี้เป็น CH3 นะคะ ก็ใส่ C แล้วก็ตรงนี้เป็น H ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็น CH3 แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็น CH ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ สูตรโครงสร้างสูตรโมเลกุลนะคะ นับ C เช่นเดียวกันค่ะ C มีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ เอ๊ะ ไม่ใช่เอาถูกแล้วนะคะ แล้วก็ H มี 6 นะคะ แล้วก็ O ต่อไปข้อ 2.6 นะคะ เริ่มจากการเขียนสูตรโครงสร้างแบบย่อนะคะ ตรงนี้เป็น CH3 นี่นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็น CH2 แล้วก็เป็นC นะคะ double bond แล้วก็เป็น H ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เขียนสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะนะคะ เริ่มต้นจาก C C มีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ 2 3 แล้วก็ตรงนี้เป็น O H ตรงนี้เป็น double bond O นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นหมดแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นการเขียนสูตรโมเลกุลนะคะ นับ C นะคะ C มีทั้งหมด C 3 H 6 ก็ O 2 ต่อไปข้อ 2.7 นะคะ เขาให้เป็นสูตรโมเลกุลแบบย่อนะคะ เราจะเริ่มเขียนจากแบบลิวอิสก่อนนะคะ มี C ทั้งหมด 1 2 3 4 แล้วก็เป็นพันธะคู่นะคะ เริ่มต้นจาก C H 3แล้วก็ตรงนี้เป็น C แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น C เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นตรงนี้เป็นพันธะคู่ แล้วก็เติม H นะคะให้ครบ ตรงนี้ 1 ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ เติมเป็น เดี๋ยวสักครู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ H แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น H แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น H นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะเป็น H แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็ 2 โอเค แล้วก็ต่อไปเขียนเป็นแบบเส้นพันธะนะคะ มีทั้งหมด 1 2 พอเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นพันธะคู่ ต่อไปนะคะ ข้อ 2.8 นะคะ CH2 แล้วก็ตรงนี้นะคะ มี CH ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ 2 ตัวนะคะ CH3 แล้วก็ตรงนี้เป็น CH2 C แล้วก็ตรงนี้เป็นพันธะ 3 แล้วก็เป็น CH นะคะ ต่อไปนับสูตรโมเลกุลนะคะ นับ C นะคะ C มีทั้งหมด 8 ตัว แล้วก็ H มีทั้งหมด 7 8 9 10 11 12 13 C มีทั้งหมด 14 ตัวนะคะ ก็เขียนลงไป ต่อมานะคะ ข้อ 2.9 นะคะ ให้พันธะแบบปิดมานะคะ ก็ให้เราเขียนแบบย่อก่อนนะคะ เริ่มต้นจาก CH2 แล้วก็ลงมาตรงนี้นะคะ เป็น NH แล้วก็ตรงนี้ลงมาตรงนี้นะคะ เป็น CH2 ต่อไปเป็นอันนี้นะคะ CH2 เช่นเดียวกัน แล้วก็ขึ้นมานะคะ ตรงนี้เป็น C ตรงนี้นะคะ C แล้วก็ตรงนี้เป็น double bond O ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เขียนแบบเส้นพันธะนะคะ ตรงนี้ 1 2 3 ตรงนี้เป็น NH นะคะ แล้วก็ลงมาปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้เป็น C นะคะ double bond O แล้วก็ต่อไปนับสูตรโมเลกุลนะคะ นับ C C มีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็น N เอ้ย เป็น H นะคะ H มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 N มีทั้งหมด 7 ตัวนะคะ แล้วก็ O ข้อ 2.10 นะคะ เริ่มจากการเขียนสูตรแบบลิวอิสก่อนนะคะ เริ่มจาก Cl แล้วก็ C นะคะ แล้วก็เป็นพันธะ 3 แล้วก็เป็นพันธะ3แล้วก็เป็น C นะคะ แล้วก็เป็น H นะคะ C แล้วก็ C อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มี C ทั้งหมด อันนี้ แล้วก็ C ต่อนะคะ แล้วก็ C เติมตัวแรกก่อนนะคะ อันนี้เป็น ไม่ใช่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นตรงนี้เป็นพันธะ3แล้วก็ตรงนี้เป็น C นะคะ ที่ตัวที่3นะคะ เติมลงไปเลย ตรงนี้เป็น H เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น C แล้วก็ตรงนี้เป็น C double bond O นะคะ แล้วก็ตัวนี้เติม H ให้ครบเลยค่ะ เช่นเดิมนะคะ แล้วก็ต่อไปเขียนสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะนะคะ เริ่มต้นจาก C อันนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น double bond O แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็เป็นพันธะ3แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นสูตรโมเลกุลแบบนับ C นะคะ C6 แล้วก็ H นะคะ 1 H 7นะคะ แล้วก็ O แล้วก็เป็น Cl ค่ะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ